ครับ
คู่เนาะ
ครับ
คู่ก่อนเลย
แซนด์แวนการ์ด
Stand up the Vanguard
คาซึมิ เมียว เธอน้องผม จั่ว อ่าจั่วได้อะไรเนี่ย ไลท์จั่ว สกิลแวน หาคาซึมิเกตสาม
โอเค
เปิดเจ็ดหาด้วยหนึ่งสองสามสี่ห้า หก
อันนี้ต้องทิ้งมือไหมเจอ
เจ็ด ไม่เจออีก
ถ้าเจอต้องทิ้งทิ้งมือป่ะหรือไม่ต้องทิ้ง
อ่าไม่ไม่ต้องทิ้ง
อ๋อโอเคเหมือน เหมือน Happy World
ไม่เจอไงปัญหาครับ
ผ่านเนาะ
ผ่านผ่านผ่านเลยครับ
เขาเทิร์นเขาเทิร์นจัว ไลท์จัว มา แต่พี่นี่ เปิดห้า ถ้าเจอทิ้งแต่ว่าเป็นเกรดสองขึ้นไป ไม่ต้องเป็นยูกินาย
โอเคครับ
มันเป็นเทคใหม่ แป๊บนึงนะดูมือก่อน
อืม
อืม ตามสูตรแล้วกันเอาตัวนี้ ทิ้งมือพี่ทิ้งควิกคิวเลย
โอเคครับ
แปดพัน แป๊บนึงนะ เล่นเพลงดีไหมยังไม่เล่นดีกว่า อ่ะแปดพัน
ไม่ป้องกัน
เช็ค เกรดหนึ่งมาแล้วคอมโบ
damage check critical ครับ
เฮ้ยผ่านเทิร์น
Stand and draw ride เป็นไทย
หาอีก
จากนั้นเล่นเพลง Double Rainbow ครับ
เฮ้ยทำอะไรได้
เมื่อเมื่อเข้าสู่สนามจั่วการ์ดหนึ่งใบ
อืม
จากนั้นดูการ์ดสามใบบนสุด อ่า
อ่าฮะ
แสดง critical trigger ไม่เกินหนึ่งใบเอาขึ้นมือแล้วที่เหลือเอาไว้ใต้กอง
อ๋อ อ๋อโอเค
ดูสามใบบนสุดปึ๊บ ไม่เจออีก เศร้า ได้จั่วอย่างเดียวเศร้าใจ เศร้าใจมาก
ก็ดีแล้วเวลาใดเจอจะดีกว่าไหม แห่ไหม
อืม battle โจมตีครับ
โอ้ตีตัวเนี้ยเข้าเข้าเข้าเลย
สองพัน เช็ค ไม่เจอ trigger
เช็ค ฮิว
ครับ จบ turn ละ
โอเค น้องไม่แห่พี่แห่นะ
โอ้โห ใจร้ายมาก
ไลท์ เทคนี่โซบัสสองใบถ้าเป็นโรเซเรียวได้จั่วโอ้โห หนักกว่าน้องอีกอะ
โอ้ พีจี
มันไม่ได้จั่วด้วยนะ
อืม
เซ็งที่หาย
เศร้าใจทั้งคู่
พี่หนักกว่าอีกอะ น้องอยากได้ trigger แต่พี่อะไม่อยากได้ คอนี่ คอนี่เทคนี่ soul charge มา trigger อีกไหม นั่นไง
เศร้าใจหนักว่า
เลิก อันนี้บวกห้าพันเนาะ
ครับ
เปิดห้า หาคู่หูคู่หา เจอ
เอาล่ะเก็บสองบูทได้
เกรดหนึ่ง
รอ
แต่มันบวกแต่พลังบวกห้าพันแบบ
โอเคครับ
continue ถ้ามีคู่มัน
อืม
แล้วก็ถ้าเกิด
เจริญ
มัน boost hit ตี counter blast หนึ่งได้จั่วด้วยนะ เดี๋ยวพี่คิดก่อน
ตอนแค่นี้ก็ครบวงแล้วครับ ไม่ต้องเหลือแล้ว
อ่ะ เล่นเพลงจั่วการ์ดหนึ่งใบ บวกห้าพัน สองตัวพี่ให้ตัวนี้ แล้วก็ให้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นหมื่นแล้วบวกห้าพันที่เมื่อเล่นเพลง
โอเคครับ
พร้อม
มาเลยครับ
น้องยังแดมเดียวเองเหรอ
แดมเดียวอยู่เลย
อ่าน้องให้พี่โจทย์เถอะ สองสาม
สองหมื่นสามขอหมื่นห้า
ใช่ ฮิต
ไม่ป้องกัน damage check no trigger
เจพี่ counter blast หนึ่งเนาะจั่วหนึ่งใบ หืมไม่น่าจั่วเลยวะ หมื่นห้า
ป้องกันสองหมื่นเป็นสามหมื่นครับ
มิดแล้วเนาะ
มิด
เช็ค คิอ๋อดีเลยมา
โอ้โห ชิบหาย
นี้ พี จี ได้ไหมคงไม่มั้งแค่หนึ่งหนึ่งสองสามสามหมื่นห้าสี่หมื่นสามสองคิ ฮิตมีเทค
โนกาโต เอื้อ คี คีโอ้โห
ฮิตมีเทคนะเมื่อ เอานี้ก่อน โซก่อนเข้าโซจั่วก่อน
ครับ
แล้วก็เทคได้ soul charge หนึ่งใบ อ๋อเป็นคีอีกละ
เอาล่ะได้เพลง ได้เล่นเพลงไก่ย่างแล้ว
มา ตาหน้าน้องเตรียมรับ เพิ่นได้
โอเค turn ของผม
ไป เลย
stand and draw ไลโต้คาซึมิ
มาแล้วหรือครบไหมห้าคนน่ะมีวงไหมเพื่อนครบไหม
อิมเมจินดี้โค้ดวัน น่าจะไม่ครบมั้ง
เจ็ดอืมแม่งพี่ พี่ trigger นี่อยู่ในนี้ ห้าใบ ในโซทุเรศจริงๆมาเล่นเพลงอะไรพี่ขอเพลง Return นะชอบอยู่
ปัญหาคือยังเล่นไม่ได้
<laughs> เล่นไม่ได้ไง
อืม อีกรอบหนึ่งแล้วกัน counter blast double rainbow
เดี๋ยวเป็นเรนโบว์อีกแล้วมา
จั่วหนึ่ง
ตัวหนึ่งก่อน
หนึ่งสอง
เฮ้ยเจอแล้วอ่ะ
สามโอ้โหคิริคอน ความทรงจำมันเปล่งประกายมันมาแล้วครับ
เปล่งประกายมาแล้วอ่ะ แต่เพื่อนเพื่อนยังไม่มาเลยนะ
เรามาเปล่งประกายไปด้วยกัน คออาริสะ skill อาริสะเข้าสู่สนามครับ
เฮ้ยเขามาว่ะเขาหลอกเรา
เปิดบ้านหนึ่งใบ แสดง critical trigger ที่เพิ่งหยิบได้เมื่อกี้
อืม
จากนั้นเปิดห้าหาหยิบ Poppin Party หนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือเอากลับกองและสับ
โอเค
หนึ่งสอง
เฮ้ยเขาจะมาเต็มวง
สี่ ห้า
ไม่น้ำบวกพลังแวร์เปล่าเขาโชว์คีย์แล้วอ่ะ
อ่าไม่ยังไม่บวก
อ๋อยังไม่บวกโอเคแค่โชว์ก่อนใช่ไหมเดี๋ยวมีอีกใช่ไหม
ไม่ ใช่ครับ
อ่ะน้องทำให้เต็มที่เลย พี่พร้อมรับ
หยิบคาซึมิขึ้นมือ
เฮ้ยทำไมเอาคาซึมิอ่ะ
เพราะว่า อีกใบหนึ่งเป็นซ้ำ
อ๋อ
กลับขึ้นมือแสดงกลับขึ้น เอาล่ะจากนั้น พอไซยะ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเอาดีไหม ยังไม่ได้ แย่จัง คอพอไปเล่นๆเลยแล้วกันถ้าอย่างนั้น
สองตัว อีกสองคนยังไง
ลิมิ
เฮ้ย
สามแล้ว
เฮ้ยเขาครบว่ะ เฮ้ย
สี่
เฮ้ยก็ครบแล้วนี่ห้าคนอ่ะไม่ถูกเหรอ
ใช่แล้วครบแล้วเพิ่งครบเนี่ยแหละ
โอ้ยคอมโบเขาติดว่ะ โหแล้วเขาจะ
เอาล่ะ
เขาจะคีคีไหมวะ พี จี เราก็ไม่มีเลยอะชิบหาย
ผมไม่รู้
เฮ้ย
เอาล่ะ Attack Phase ครับ จงตี skill ของทาเอะบวกพลังตัวเองกับ van ห้าพันอย่างละห้าคนละห้าพัน
อันนี้ตีเท่าไหร่
สองสองหมื่นแปดครับ ขอขอสองหมื่นกับ ขอสองหมื่นหนึ่งได้
ถ้าเข้าเลยน้องก็โยนให้นั้นอยู่ดีอ่าเข้ามาเลยแต่คีย์เดียวอยู่เนาะถูกป่ะ
คีหนึ่งคีอยู่ครับ แต่ว่าถ้าได้คีแจกแถวหน้าทั้งหมด
อ๋อ อ่ามาเลยมาเลย
First check แย่จังไม่เจอ
อย่านะ
critical trigger
โอ้ยชิบหายสองคีย์แล้วอันเนี้ย
ใช่ครับสองคี
แถวหน้าแล้วก็แถวบวกหมื่นด้วยใช่ไหมถูกป่ะอ่ะไม่มี
อ่า แค่เนี้ยบวกหมื่นแค่เนี้ยครับสามตัว
แล้วก็บวกหนึ่งคีย์ถูกป่ะมา
ใช่ครับ
ชิบหายละ
สองหมื่นแปดสองคี
โอ้แม่งพี่เพิ่งเกรดสองไงน้องก็ใจเย็นสองห้ามือน้องเหลือกี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดใบครับ
เจ็ดใบเขารอดแน่เลยว่ะอ่าสี่หมื่นกาดกาด
อันนี้แรงกว่านิดหน่อยอีกห้าพันจงตี
เป็นเท่าไหร่
สามหมื่นสาม
สามหมื่นสาม
ใช่ครับ
หายจะปล่อยดีป่าวะสองคีย์เนาะ
สองคีสองคี
สามหมื่นสามอันนี้หมื่นห้าสามหมื่นขออีกห้าพันเนาะ
ครับ
อ่ะห้าพันเทคตัวนี้เนาะเมื่อนี้เข้าโซนเรายังไม่ปล่อยวะ
ไอดอลกำหมัด
มันต้องไม่ให้หรอกโหมันเขาครบวงว่ะมือเหลือเท่าไหร่นะ
มือเหลือเจ็ดใบครับ
มือเหลือเจ็ดใบทีใครทีมันบอกเลย
ใช่
แต่ประเด็นคือแม่ง ที เอฟ ซิ
เจอไหมนั่น
หนึ่งสองเฮ้ยสามเฮ้ย
เจอ
สี่เฮ้ย
เจอใช่ไหม
เจอ
ใบสุดท้ายด้วย
ไอ้สุดท้ายด้วย
รู้ไหมทีแรกผมก็จะ จี เอส เหมือนกันแหละแต่จั่วได้พอดี
พี่ต้องทิ้งไปสองใบเนาะโอ้โหเพลงหนึ่งละเพลงกลับไปนี่
ต้อง โอเค
โอ้โหเจอใบสุดท้ายฮะ มา เมื่อกี้ฟังเพลง สามัคคีชุมนุมไปนี่แทบตาย พี่ขอให้น้องโชว์เพลงเดี่ยวมั่งดีกว่า อืมพอพอนี่
อืม
พอนี่ soul charge หนึ่งใบ บวกพลังห้าพันให้ตัวนี้ เทคแวน เอ้ย พี่ไม่ใช่เทคแวนเนาะเพราะว่า มันอยู่ในมือ
โอเค ไฟเบิร์ด
ดูมือว่างแล้วเตรียม
โอเคครับเฮ้ย
เธอนี้ไม่ไม่พี่กับน้อง นี่แหละ
Come on
สองหมื่นแปด สองคริ
สองหมื่นแปดเท่า
อันนี้บวกหมื่นหนึ่งเนาะ
อ่า คาซึมิเป็นสามสี่หมื่นสามเอ้ยสี่หมื่นแปดหนึ่งไดเข้าใช่ไหม เอ้ยเดี๋ยว
สี่ไม่ สองสองได้สี่หมื่นแปดสองได้
เออ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้สองเท่าไหร่นะ
สองหมื่นแปด ถ้าน้องกัน
เฮ้ยอันนี้สามหมื่นแปด
อ๋อสามหมื่นแปดได้เดียว
อันนี้สาม ไอ คาซึมิเกรดสองด้วยอ่ะ
สองได้
สองไดครับ
มือเหลือกี่ใบ
สี่ใบ
สี่ใบเหรอ สี่ใบน้องกี่แดมว่าสี่แดมป่ะ
ใช่สี่แดม
คิ
งานงอกแล้ว
ชิบหายละ
เอาไงครับ
พี่โยนให้แวนดีป่ะวะ
วัดใจไหมล่ะครับว่าผมจะมีการไหวไหม
น้องสองได้ใช่ไหม
ใช่ผมขอสองได้
วัดใจ อ๋อ
วัดใจหรือให้เลียกัน
พี่โยนให้แวนมันขึ้นมามันก็พลังเพิ่มแล้วพี่โยนให้แวนเลย เป็นสามคลิกอยู่ดี
โยนให้ไปหมดเลยนะ
ใช่
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เซคอน
โยนให้แวนเฉพาะพลังดีกว่าว่ะ
โอเคครับถ้าอย่างนั้นให้ พลังแวนคีข้างใช่ไหม
ชี้ข้างเออถูกต้อง ชี้ข้างนี้ เอาน้องน้องสีแดงมานะถูกป่ะ
อืม ใช่ครับ second checker
โอ้ยไม่มี
รอดสวยงาม
เทคแวน ไอเทคอันนี้ หนึ่งสองสามสี่ ลุกทิ้งมือใบหนึ่ง ทิ้งเกตหนึ่ง อันนี้เป็น สองหมื่นแปดสามหมื่นแปดสองคริ
สองแปดอินเตอร์ แล้วก็ ขออีกหนึ่งหมื่นคาซึมิ
เป็นเป็นเท่าไหร่
เป็น หนึ่งไดเข้าครับ
โอ้จริงเหรอ
เอาจริงหนึ่งไดเข้า
อีกแล้วเหรอมือเหลือกี่ใบสองใบเหรอ
สองใบครับ
พี จีแน่เลยวะ ไม่มีโอ้โห ชิบหายแล้ว
Come on
สองหมื่นแปดสองคลิก
ป้องกัน intercept
อืม
สามหรือสาม
อ่าอันนี้ สอง สองสามเอ้ยเดี๋ยวก่อนเทคนี้ก่อน เขาโซจั่ว
โอเคครับ
สองสาม
สองสาม no guard damage check
โอเคผ่าน turn เฮ้ยน้องเขารอด
แต่มือผมก็หมดแล้วเหมือนกัน
มือหมดแล้วโอ้ยเอาละเขาโอ้แต่เขาก็อ๋อเขาเขาไม่ได้คีย์นี่หว่าเฮ้ยปล่อยได้ ไม่นะไม่
โอ้ย แย่ละ
ไม่มา
อืม แต่กด skill คาซึมิครับ
เล่นเพลงอะไร
เรามาเล่นเพลงกันดีกว่า อืม return ไม่ได้แล้วตอนนี้
<laughs>
งั้นก็คาซูมิ music
อันนี้ทำอะไรได้
คิซุน คิซุเนะ อ่าแป๊บเดี๋ยวสักครู่ผมขอสับกองก่อน
อ๋อโอเค ได้ได้ได้
โอเค skill ใบนี้เมื่อเข้าสู่สนาม soul blast กะหนึ่งใบ
อือฮึ
ดูการห้าใบบนสุดเอาหนึ่งใบขึ้นมือ
อ๋อโอเค เดี๋ยวขาดอีกสองคนก็ครบวงนี่ว่า
ใช่ใช่ ทาเอะขึ้นมือ
เฮ้ยครบวง
แล้วเรียกลงมา
นี่ลงมาด้วย
skill ทาเอะ อ่า เข้าสู่สนามทิ้งมือหนึ่ง เอาหยิบ ต้องหยิบหยิบเพลงหนึ่งจาก drop ไม่ไม่คุ้มว่ะ
อย่าไปทิ้งเลย
ใช่
น้องตีพี่พี่ก็ตายแล้วเนี่ย
ไม่ไหว ย้ายขึ้นมาข้างหน้า
ไหลมาข้างหน้าด้วย
skill ของอันนี้ skill หนึ่งก็คือ หาก vanguard คู่แข่งเป็นเกรดสองหรือสูงกว่า unit แถว อ่า
แถวหน้าบวก
unit แถวห้าพัน
โอเค
ปัง เอาล่ะวัดใจไปเลยตอนนี้
มา
สายะโจมตีขอห้าพัน
เท่าไหร่ เท่าไหร่นะ
หมื่นสามหมื่นสามเท่าครับขอห้าพัน
เอาเสร็จเลยอันนี้มาเสร็จยัดโซ
โจมตี skill ของทาเอะบวกห้าพันทั้งทั้งตัวเองกันและ vanguard
มาเข้ามาเลยแวนอ่ะ คีคี ตาย
twin drive เกียโต heal trigger
อ๋อฮิวเหรอไม่ได้คีเอาไว้ตกใจ ฮิวได้ฮิวได้
ส่งพลังให้ทาเอะไปเลย
อืม
heal การ์ดหนึ่งใบเดคอนเช็คเกอร์เกตโตคิริคอน trigger
อืมสองคีเนาะ
ส่งคีย์ให้ van พลังให้ทาเอะ
ทาเยเป็นพลังเท่าไหร่อ่ะ
โอเคครับ อ่าพระทาเอะจะบวกสองหมื่นแล้วก็บวกอีกห้าพันบวกอีกห้าพันเป็นบวกสามหมื่น
หาแล้ว
ทาเอะ
อ่ะพี่เช็คก่อนโอ้ยไม่มี ฮิวฮิวได้ป่ะได้เนาะน้องน้องสี่แดมใช่ป่ะ
อ่า damage ห้าก็ heal ได้ครับ
ฮิวได้ฮิวได้ รอดละ
แย่ แย่มาก ใจร้ายมาก สี่หมื่นแปดครับ โจมตี vanguard
ทีเดียวเนาะ
ทีเดียวครับ
เกรดสอง
จบ turn มาแล้ว
มามาฟังฟรีเบิร์ดกันหน่อย ก็เทิร์นจัว
ไม่นะ
อืม
เหมือนคอนเสิร์ตจบแล้ว อีกคอนเสิร์ตหนึ่งจัดต่อ
<laughs>
มาเลยครับ
นี่ก่อนเปิดห้าก่อน
เปิดห้าหาเพื่อน
สามสี่ห้า เจอ ขอบวกพลังก่อน เฮ้ยเด็กน้อยมากเลยอะ
มือผมเหลือแค่สามใบ
เจอแล้วก็ ทิ้งใบหนึ่ง เวลานี้พี่ว่า คอนี่
โอเคครับ
คอนี่ สองนี้บอก
ครบวงอีกแล้วอ่ะ
ห้าพัน เทค
เฮ้ย ไม่ ยังไม่ครบวงขาดหนึ่งคน
ไม่เก็บไม่ไม่ต้องครบวงอันเนี้ย
ใช่ ไม่ หมายถึงผมนึกว่าครบวงเมื่อกี้
อ๋อไม่ครบไม่ครบ มา
Come on
Come on baby ฟรีเบิร์ดสองหมื่นแปดสองคริ มีบวกห้าพัน
สองหมื่นแปดสองนี้ด้วย พี จี ทิ้ง critical
เฮ้ย มือเดียวกี่ใบ
ใบเดียวครับ
ไปเดียวเป็นเกต เป็นสองหมื่นแน่เลยวะเช็คก่อน ดอ น้องใบเดียวต้องเป็น สองหมื่นสามหมื่นสามใช่ไหม สามหมื่นสามพี่ตีสามหมื่นโอเค พลังแวนเลย จั่ว คิ ออแวนเลย น้องจะกันได้ให้มันรู้ไป
มาเลยครับ
สองหมื่น เทค หนึ่งสองสามสี่ ทิ้งมือใบหนึ่ง ทิ้งคิ สองหมื่นแปดสี่หมื่นแปด สามคิ
โนกาโต
เช็ค อ่าเป็นสี่คิไปเลย
เอื้อชิ จบครับ ขาดอีกคนเดียวอ่ะ แล้วคนนั้นไดเพิ่มไดได้ด้วยอ่ะ
<laughs> เอออ๋อ ลงมาตัวหนึ่งรับได้ไดใช่ไหมถูกว่า
อันนี้ไม่
อืม
อันนี้เอฟเฟกต์คือเมื่อ van ตี
อือ
อ่ะ
อ๋อ
ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบและแสดง critical หนึ่งใบหนึ่งใบบนมือ